สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแพรวาค่ะ แสดงเป็นนักพากย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนินค่ะ แสดงเป็นหนูเมืองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำตาลค่ะ แสดงเป็นหนูนาค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเอค่ะแสดงเป็นคนขับรถค่ะ
วันนี้เราจะมาแสดงเรื่องหนูนาและหนูเมืองค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหนูสองตัว ตัวแรกชื่อชบาอาศัยอยู่ในชนบท ตัวที่สองชื่อลิลลี่อาศัยอยู่ในเมือง หนูทั้งสองเป็นเพื่อนซี้กันมาตั้งแต่เด็ก วันหนึ่งชบาและลิลลี่คุยกันทางโทรศัพท์
สวัสดีลิลลี่ สวัสดีชบา สบายดีไหม สบายดี แล้วเธอล่ะ เราสบายดี วันนี้เราได้ผลไม้มาเยอะเลยนะ มีคนใจดีให้เรามา งั้นเธอทำขนมให้เราทานได้ไหม อืม ได้สิ ว่าแต่เธอจะมาหาเราวันไหนเหรอ อาทิตย์หน้าเลยได้ไหม โอเค งั้นเจอกันนะ โอเค
หนึ่งอาทิตย์ต่อมา
สวัสดีลิลลี่ อ้าว สวัสดีชบา เดินทางมาไกลหิวไหมเนี่ย หิวแล้วว่าแต่เธอทำขนมเสร็จหรือยัง เราทำขนมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเอามาให้กินนะ เธอลองชิมดูนะ เราเพิ่งลองทำครั้งแรก อืม ฉันรู้สึกว่ารสชาติมันดูแปลกๆนะ พอดีเพิ่งลองทำครั้งแรกน่ะ ก็เลยสูตรยังไม่คงที่ งั้นเธอลองกินน้ำผลไม้นี่ดูนะ อืม ฉันรู้สึกว่าอันนี้ใช้ได้เลย เธออยากไปดูแปลงผักที่เราปลูกไหม ก็ได้นะ งั้นเดี๋ยวเราจะพาเธอไปนะ ตามเรามาเลย
ชบาพาลิลลี่ไปสวนผักของตน
ต้องเดินไกลหน่อยนะ พอดีแปลงผักเราปลูกไว้อีกฟากนึงเลยนะ นี่ไงแปลงผักของเรา เราปลูกผักปลอดสารพิษเลยนะ ฉันเคยเห็นผักพวกนี้ในซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย เธออยากลองเก็บดูไหม จะดีเหรอ แต่วันนี้ฉันอุตส่าห์ใส่ชุดสวยๆมาเลยนะ อืม ลองเก็บดูก็คงไม่เป็นไรหรอก งั้นเธอเอาตะกร้านี้เก็บไปนะ
จากนั้นหนูทั้งสองก็ได้เก็บผัก
เธอทำแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ ใช่ ทำไมเหรอ เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อน เธอทำไปได้ไงเนี่ย อืม งั้นเธอไปนั่งพักกินน้ำอยู่ตรงนู้นก่อนนะ เดี๋ยวเราเอาผักไปล้างให้ ชบาเราต้องไปก่อนนะ พอดีคนขับรถเรามาแล้ว อ้าว งั้นเธอเอาผักพวกนี้กลับไปกินนะ ว่าแต่เราจะไปหาเธอที่บ้านได้วันไหนเหรอ พรุ่งนี้เลยได้ไหม อืม โอเค งั้นเจอกันนะ งั้นเจอกัน
หนึ่งวันต่อมา
อ้าว คนขับรถมาแล้ว ไปส่งฉันที่เมือง สวัสดีลิลลี่ อ้าวสวัสดีชบา เราเดินทางมาไกลมากหิวมากเลย งั้นเราไปเข้าบ้านกันเลยไหม ได้สิ ว่าแต่ทำไมบ้านเธอดูใหญ่มากเลย ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ฉันหิวแล้วเข้าครัวกันเถอะไป
ระหว่างหนูทั้งสองทำอาหารก็ได้มีหมาตัวหนึ่งด้อมๆมองๆอยู่
กินอะไรของฉันเลย มาดูกันว่าวันนี้ฉันจะกินอะไรดี
เราไปนั่งกินกันตรงนู้นดีไหม ดี ว่าก็ไม่มีนะ ก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ
ส่งอาหารมานี่ไม่งั้นพวกเธอเป็นอาหารของฉันแน่
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันจะตายไหมเนี่ยฉันยังเด็กอยู่เลยช่วยด้วยช่วยด้วย มันไม่ตามเรามาแล้วใช่ไหม คงไม่ตามแล้วแหละคงอยากได้แค่อาหารของเรา เดี๋ยวฉันจะกลับบ้านก่อนนะ อ้าวทำไมล่ะ ฉันยอมอยู่ที่ที่ไม่ค่อยสบายแต่ปลอดภัยดีกว่ามาอยู่ที่ที่สบายแต่ไม่ปลอดภัยนะบ๊ายบายคนขับรถอยู่ไหน ไปส่งฉันที่ชนบท
และนิทานของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าที่ที่ไม่สบายแต่ปลอดภัยดีดีกว่าที่ที่สบายแต่ไม่ปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มารับฟังพวกเราด้วยนะครับ
วันนี้เราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ